พร้อมแล้วครับ เชิญเลยครับ
ตื่นเต้นแล้ว Let's go
จัด
ครับผม Pause.
BB one one one
ชอบพูดพลาดแต่มึงไม่ทำ
ก็กูจะเป็นอะไรมันก็เรื่องของกู
เอาเท้าราน้ำแต่มึงไม่ร้อน
ก็กูจะทำอะไรมันก็เรื่องของกู
ปิดปากเปิดหูให้มึงได้ฟัง
ก็กูจะเป็นยังไงมันก็เรื่องของกูอ่ะกูจะเป็นอะไรมันก็เรื่องของกูอ่ะกูจะเป็นยังไงมันก็เรื่องของกูยาวพวกมึงนั้นเรียกกูว่าอีตุ๊ดใช่กูคืออีตุ๊ดคนที่เคยแอบมาเพราะกูคำที่มึงพูดตอนแรกเป็นผู้ชายเพราะว่ากลัวมึงดูถูกแต่ณเวลาเนี้ยจะไม่มีอีกต่อไปเพราะสิ่งที่กูเป็นมันไม่ได้หนังหัวใครหนังหัวและไหมเพราะสิ่งที่กูเป็นเพราะกูไม่ค่อยภูมิใจกูเต้นไม่ให้ ผมสั้นได้สวยก็ชะนี LGBT นั่นคือหมีกันนักใช่ไหมมึงจงฟังให้ดีอย่ามาเทียบกับกูเพราะกูหนักมายิ่งกว่าครูกูจะสอนให้สักเรื่องคุณอยู่เข้าใจเรื่องตัวเองไม่รอดที่กันเรื่องคุยนะสอนอีเลนะแล้วพอชนะอยู่นะจ๊ะ
I be what I wanna be.
I'll be.
I do what I wanna do.
I'll do.
วารีแม่งไหลไปตามนาทีแต่น้ำลายอยู่กับที่ so what you wanna do? Drippin' drippin' business on my phone มึงคงจะว่างมาได้แต่แซกกัด listen listen ตอนกูโชว์ flow ที่โชว์มี hashtag ดึงหน้ากับเพราะกู X หน้ากูจะแปะมีปากก็พูดไปดิเพราะกูไม่สนใจ but this my life I can't but so don't with my color ที่กูผสมลงไป I don't give a butter พวกที่แม่งไม่รัก I just get that money daily แค่ต้องการให้แม่กูนะชอบพูดเปล่าแต่มึงไม่ทำ
ก็กูจะเป็นอะไรมันก็เรื่องของกู
เอาเท้ารอน้ำแต่มึงไม่ร้อน
ก็กูจะทำอะไรมันก็เรื่องของกู
ปิดปากเปิดหูให้มึงได้ฟัง
ก็กูจะเป็นยังไงมันก็เรื่องของกูกูจะเป็นอะไรมันก็เรื่องของกูกูจะเป็นยังไงมันก็เรื่องของกูเอ้ย
โอ้
ไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่รู้
โอ้โห
โอ้โห
นี่คู่นี้นี่เสียดายมากนะ ไม่น่าจะอยู่ด้วยกันเลย
ไม่รู้จะเอาใครเลยอ่ะชูก้าบับ
Sugar Bubble นี่ก็เด็ดมาก
ใช่
performance เขาดีมาก
ชูก้าวันนี้สวยมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เขาสวยขึ้นเรื่อยๆ
นอกจากพี่ก็ไม่มีใครชมหนูเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
พี่ยังไม่ได้พูดเลย
เฮ้ยเทปที่แล้ว
ชูก้า
เทปที่แล้วผมเรียกคุณว่า queen เลยนะ ผมเรียกคุณว่า queen เลย จริงจริง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พอตอนแรกเริ่มเนี่ยมีกระตุกเข้าผิดใช่ไหม
One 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 ชอบพูดพลาดแต่มึงไม่ทำ
ก็กูจะเป็นอะไรมันก็เรื่องของกู
เอาเท้า
ยัดเข้ามาแล้วหน้าเสียเลย แต่หน้าคราวหน้าห้ามหน้าเสีย
ได้ครับ
โพสต้องทำหน้ามั่นใจแล้วสู้ต่อไปเลย อย่าให้เรารู้สึกว่า ก็เซ็งว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
เขามีความ fail นิดนึงอ่ะโดยสีหน้าของเขา มันมีผลกับการแรปช่วงหลังของเขาด้วย ผมดูออกเลย
ครับ
ต้องรีบปิดบังความที่เราพลาดตรงนั้นนะ
บางทีเราอาจจะโฟกัสกับมันมากเกินไปในตอนเข้าจนแบบคิดมากเกินไปใช่ไหมแบบเจ๊กูจะพลาดไหมวะกูจะพลาดไหมวะเอ้ยจนมันแบบมันเยอะเกินจนมันแบบมันพลาดจริงๆแต่ว่าก็ทำได้ดีทั้งคู่
แต่ชูก้าบับเบิ้ลหยาบคายมากเลยค่ะ ชอบมากเลยฮะชอบแบบว่าดูแล้วมันดูแบบ มันจับให้เราดูตลอดอ่ะ
เหมือนเล่นกับว่าเขาเนี่ย เป็นเพศที่สองนะอะไรเงี้ยอย่ามาว่าฉันนะว่าเป็นเพศที่สองนะอะไรเงี้ยกูจะด่ามึงกลับนะอะไรเงี้ยเหมือนก็มีอารมณ์เขาไป จริงจังกับแล้วมัน real ดีดูแล้ว real แล้วก็เต้นด้วยอะไรเงี้ยมันก็ดูแล้วเพลินดี
มันเป็นเรื่องที่ทั้งน่าทึ่งและน่ากลัวที่รู้ว่า PD ทุกคนจับได้หมดว่าอะไรถูกอะไรผิดบนเวทีนะฮะทางด้านซิลไฟยังเถียงกันไม่หยุดเลยครับ บอกเราหน่อยพวกคุณคุยอะไรกันนะฮะ
ไม่รู้จะเลือกใครจริงๆครับเพราะคนหนึ่งไทยจ๋าๆหน่อยแล้วเป็นสิ่งที่ผมว่าบับเบิ้ลคงอาจจะเจออยู่แล้วเรียกฉันว่าตุ๊ด เหรอก็เข้าใจอะนะมันก็มีความผู้หญิงผู้ชายสลับมีความ LGBT ส่วนพอสเนี่ยผมขอบอกเลยเป็นหนึ่งในแรปเปอร์ในโชว์มีที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ถูกต้องด้วยอันนี้ต้องดูเป็นตัวอย่างนะ
ใช่ใช่อันนี้พูด
ดีมากใช่พี่ผมฟังผมได้ยินแล้วมันแบบไม่มีขัดหูขัดเลยมันแบบ
ใช่ครับ
ลื่นจริงพี่
ใช่
รักพี่เสียดายน้องจริงๆ
คือสิ่งที่เราต้องการมันอยู่ตรงนี้ แล้วแบบ เราต้องเลือกอ่ะ
ทำไมต้องมาเจอกันด้วยสองคน
เอาสองคนเลยแล้วกันพี่
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ผู้หญิงนะใจเย็นพีท
งั้นเรามาทำ
ครับ
งั้นเรามาทำให้ดูอีกรอบนึงดีไหม
โอเคขอบคุณซิลไฟนะครับน่าเสียดายที่คุณสองคนต้องมาเจอกันในรอบนี้ครับเพราะนี่คือ Battle One on One ไม่อนุญาตให้มีผู้รอดชีวิต2คน และถึงเวลาที่ PD ทั้ง4ทีมจะต้องทำงานยากอีกแล้วครับเราจะมาฟังคำตัดสินใจของ PD ทั้ง4ทีมและขอให้คุณทั้งคู่โชคดี แม้จะยากเย็นแค่ไหนแต่เราได้ผลการตัดสินจาก PD ทั้ง4ทีมแล้วครับและผู้ชนะนั้นก็คือ
ไม่ว่าพี่พอจะชนะหรือหนูจะชนะมันเหมือนว่าไม่ว่าใครชนะมันจะเหมือนเขาแบกเราไปแข่งด้วยรอบต่อไปนั่นแหละ
แสดงความยินดีกับ ชูการ์บับเบิ้ล ยินดีด้วยครับ